โตโยต้าวีออสนะครับคันนี้ ปี 0406 กดกระจกขึ้นลง ได้ประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ แล้วก็จะสนิทเลยนิ่งสนิทนะครับ ดูนะฮะ กด 1 ครั้ง ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 นะครับ ดูฮะหมดแรงแล้วครับ กดยังไงก็ไม่ไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมอเตอร์ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะลองดูสัก10 ครั้งนะครับ ลูกค้าบอกว่าให้ลองดู10 ครั้งจะลองดูนะฮะ1ครับ มีครั้งที่2นะฮะก็ยังแรงดีปกตินะครับ ครับ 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 10ครับ โอเคครับเรียบร้อย ใช้งานได้ปกติดีเลยนะครับไม่สะดุดเหมือนตอนแรกตอนแรกแค่3 ครั้งก็มีปัญหาแล้วนะครับ ทีนี้ให้ลูกค้าลองบ้างครับเชิญเลยครับ